ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ชาวราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology นะคะ หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ใน episode นี้เนี่ย จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ King ถือเหรียญ หกไม้เท้านะคะ เจ็ดเหรียญ อัศวินถือเหรียญ Lovers แปดถ้วยนะคะ Tower Reversed และเป็นไพ่หกเหรียญค่ะ เอาละค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณใน episode นี้นะคะ มีการให้และได้รับไม่เท่ากันอย่างชัดเจนนะคะ อาอาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งในที่นี้ที่แบบว่าดูยุ่งมากนะคะ busy มาก แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะคะ ส่วนอีกคนก็ดูว่างอะ หรือถ้าไม่ว่างก็คือดูแบบดูโฟกัสที่อีกคนนึงมากๆเลยนะคะ ทีเนี้ยค่ะมันจะมีในเรื่องของการที่แบบนอยแล้วก็ไม่ได้คุยกันด้วยความสัมพันธ์ใน episode นี้ดูเรื่อยๆ ดูห่างๆนะคะ ดูไปๆกลับๆคุยบ้างไม่คุยบ้างนะคะ แต่ไอการคุยบ้างไม่คุยบ้างเนี่ยมันทำให้ใครสักคนในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มีความรู้สึกว่านอยน้อยใจนะคะ ทำไมถึงไม่เหมือนเดิม ทำไมถึงเปลี่ยนไปนะคะ ใช่ค่ะ มันมีประเด็นในเรื่องของการที่แบบมีคำถามว่าทำไมอีกคนนึงถึงเปลี่ยนไปด้วย อ่าฮะ ประเด็นมือที่สามเป็น เป็นเรื่องที่ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ ว่าแบบจะมีไหม มีมือที่สามไหม ทำไมอยู่ๆถึงหายไป ทำไมอยู่ๆถึงเปลี่ยนแปลงนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราดูไพ่เพิ่มเติมกันว่าบรรยากาศใน episode นี้จะเป็นยังไงอีกนะคะจริงๆบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณใน episode นี้ค่อนข้างดีเลย ก็ยังรักกันอยู่ แต่เพียงแต่ อ่า ระวังนิดนึงนะคะ การที่แบบไม่พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาจะทำให้ปัญหานั้นบานปลายจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องเล็กที่สามารถพูดคุยกันได้หรือเข้าใจกันได้อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แบบดราม่านะคะ เข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใน episode นี้เนี่ยแต่ละคนนะมีความรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ แล้วก็แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะ Main energy ของคุณเมถุนเองนะคะ เป็นไพ่คิงถือดาบค่ะ ตามมาด้วยอัศวินถือเหรียญ อัศวินถือไม้เท้านะคะ Hangman the Fool เก้าไม้เท้าค่ะ Devil นะคะ เด็กถือดาบ และเป็นไพ่ Hierophant นะคะ ใน episode นี้สำหรับของคุณเมถุน ตัวคุณเองมีความรู้สึกนอย น้อยใจ และมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน toxic เป็นเพราะว่าคือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาคนนั้นของคุณให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากกว่าคุณ ซึ่งมันอาจจะจริงก็ได้นะคะ มันอาจจะจริงก็ได้ แต่ว่าคือคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการ การให้ความสำคัญหรือไม่ได้รับการ treat ที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณพึงพอใจ ไม่ได้ ไม่ได้ดั่งใจง่ายๆ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าน้อย น้อยใจทำไมถึงไม่ทำอย่างนั้น ทำไมถึงไม่ทำอย่างนี้นะคะ แต่ว่าความคิดต่างๆเนี้ย คือมันอยู่ในหัวของคุณ คือคุณไม่ได้พูดออกไป แต่เก็บมาคิดแทน อ่ะฮะ ไปๆมาๆเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ย มันจะค่อนข้างที่จะแบบ มันจะมีอารมณ์ของความ toxic เพราะคุณคิดเยอะ คิดจากเรื่องเล็กๆผสมไปแต่ละวันแต่ละวันนะคะ สะสมกันไปเรื่อยๆ แล้วมันก็มีเกณฑ์ว่าใน episode นี้คุณมีเกณฑ์ที่จะพูดกับเขาเหมือนกัน แต่เป็นพูดในเชิงของการที่แบบหาเรื่องกันมากกว่า คิงถือดาบ คือแบบประมาณว่าอยู่ๆก็จะแบบไปเปิดประเด็นเลยว่า เฮ้ยทำแบบนี้คือจะเอาอะไร คือจะเอายังไง คือเธอจะอยู่หรือเธอจะไป อะไรคือเบอร์นั้นเลย มันจะมีความดราม่ากันเกิดขึ้น ซึ่งนี่อาจจะเป็นเขาหรือเราก็ได้นะ มันสลับกันได้ แต่อารมณ์มันจะประมาณนี้นะคะ คือเก็บเรื่องเล็กๆมาแบบตลอดเลย แล้วก็จะมาระเบิดใน episode นี้นะคะ ถามว่าคุณรักเขาไหม คุณรักเขา แล้วคุณก็พร้อมที่จะทุ่มเทหลายๆอย่างให้กับเขา ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ายิ่งคุณมีความคาดหวังด้วยอะ ยิ่งเราให้อะไรเขาไปอย่างเงี้ย เราก็ยิ่งมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เขาต้องให้เราดิ อย่างเช่นแบบว่า เอ่อ อาจจะมีความรู้สึกว่าเวลาว่างอะฉันให้เธอ ว่างเมื่อไหร่ฉันก็เจอเธอได้เสมอ ว่างเมื่อไหร่ฉันก็คุยกับเธอได้เสมอ คุณก็อาจจะคาดหวังว่าเขาก็จะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน แต่เผอิญว่ามันไม่ใช่นะคะ นี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราดูกันว่าใน episode นี้นะคะ เมถุนตัวคุณเองจะเป็นยังไงอีก คุณจะมีกำแพงกับเขามากขึ้นนะคะ ร้ายแรงเลยคืออาจจะเปิด choice นะคะ อาจจะแบบว่า อ๋อ ไม่สนใจเหรอ ถ้าไม่สนใจฉันก็ไปคุยกับคนอื่นได้เหมือนกัน อะไรเงี้ย เลวร้ายก็อาจจะเป็นเบอร์นั้นนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่เบอร์นั้นก็อาจจะถึงแค่ อืม อาจจะมีกำแพงในการที่แบบให้คนคนนี้เข้าหาอะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะ เหมือนแบบประมาณว่า เออ เวลาอยากคุยไม่คุยอะไรเงี้ย ถ้าเธออยากคุยกับฉันในตอนนี้ฉันก็ไม่คุยกับเธอ มันเหมือนสงครามประสาทไกลๆไหม มันเหมือนไหม เหมือนนะ King ถือดาบ clarify กันหน่อย โอ้ คุณมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะมีคนอื่น อ่า คุณมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะมีคนอื่น คือคุณคิด คิดเอง <laughs> เมถุนมันอาจจะขำไม่ออก แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือคุณคิดมากเกินไปนะคะ ใน ในเรื่องนี้ ในตอนนี้ ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่า อ่า ในตรงเนี้ยมันเป็น เรื่องนี้ที่มัน toxic ที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันเกิดขึ้นเพราะว่า หนึ่ง ความคาดหวังของคุณเอง สอง คือเป็นสิ่งที่แบบมันไม่ได้ดั่งใจ ไปๆมาๆ มันก็เลยทำให้แบบคิดความน่าจะเป็นนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย แล้วมันก็ดันมาตกตรงเนี้ย ตกตรงที่ว่า อ๋อ มีคนอื่นใช่ไหม มีคนอื่นใช่ไหม ทำไมถึงเปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้นะคะ Oh my god <laughs> ไปดูเขาดีกว่านะคะ ว่ายังไง มีคนอื่นจริงไหม ทำไมถึงเปลี่ยนไปนะคะ ทำไมถึงทำให้เมถุนเราเกรี้ยวกราดได้เบอร์นี้นะคะ อ่ะ เป็น energy ของเขาเองเป็นไพ่ Temperance นะคะ ตามมาด้วยเจ็ดเหรียญ Queen ถือไม้เท้าค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ The Sun สิบดาบ หกเหรียญ อัศวินถือดาบ และเป็นไพ่ Hermit ใน episode นี้เขาไม่ค่อยสม่ำเสมอกับคุณจริงด้วยค่ะ เขามามาหายหาย เขาดู เอ่อ ทำตัวแบบว่า ลับๆล่อๆ อยู่พอสมควรนะ แต่มันเหมือนกับว่า เรื่องประเด็นที่ทำให้เขาจะต้องไปทำเนี่ย มันเป็นเรื่องที่จำเป็นจริงๆค่ะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของงานหรือเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของเขาที่เขาจะต้องไปจัดการในช่วงนี้ หรือเขาแค่โตขึ้น เขาแค่โตขึ้น เขาแค่เปลี่ยนสังคม แล้วเขาก็ดันไปได้รับรู้ว่า เฮ้ย เราเองก็ชอบทำอันนั้นน่ะ เราเองก็ชอบทำอันนี้ แล้วเขาก็แค่อยากจะแบ่งเวลาไปทำในส่วนที่เขาชอบเฉยๆอะค่ะ อือฮะ มันมีแค่นั้น นะ เดี๋ยวไปดูไพ่เพิ่มเติมดีกว่า episode นี้เขาคนนั้นของเมถุนนะคะ เป็นไงอีก ระวังนะคะ เมถุนระวังเรื่องอารมณ์และคำพูดของคุณใน episode นี้นะคะ จะทำให้เขารู้สึกเสียความรู้สึกและเสียใจ อยู่นะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะโกรธเบอร์ไหนนะคะ ระวังคำพูดของคุณให้ดี เพราะว่าความรู้สึกที่เสียไปแล้วเนี่ยมันไม่มีทางได้คืนกลับมานะ ไม่ว่าคุณจะขอโทษหรือไม่ว่าจะอะไร คือพูดออกไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ใน episode นี้อาจจะไม่ค่อยหวานหรอกนะ เพราะว่าเขาเองดูยุ่งมากเลยอะค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังคงมีความคิดถึงและยังคงมีความอยากเจออยากคุยอยากอะไรใดๆกับคุณอยู่นะ แต่เรื่องตอนนี้ที่ทำอะมันเหมือนว่าหนึ่ง มันอาจจะเป็นประเด็นที่จำเป็นมากจริงๆ เขาต้องไปทำนะคะ หรือสองคือมันเป็นอะไรที่เขาสนใจและเขาอยากที่จะให้เวลา ซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยค่ะ มันดึงเวลาส่วนของคุณอะออกไปอ่ะฮะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่พอใจ ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดามาก คือถ้าปกติเราได้สิบ แล้ววันนี้เราได้แปด เราก็จะมีความนอยอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอยากให้เปิดใจให้กว้างแล้วก็เข้าใจไปว่าเขาไปทำอะไรนะคะ มันน่าจะดีกว่านะ เขายังเหมือนเดิมอะ แต่เขาก็แค่แบบ ดูสิเขายังรักคุณเหมือนเดิม แต่เขาก็แค่แบบโตขึ้นอะไรขึ้น แค่นั้น เขาแค่ได้ไปเจอในสิ่งที่เขาเองมีความรู้สึกว่าเขาสนใจอะค่ะ อือฮึ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาก็ยังอยากไปต่อกับคุณนะในความสัมพันธ์เนี้ย ความรู้สึกมันยังเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าการกระทำของเขามันอาจจะดูห่างเหินบ้างในบางครั้งค่ะ ซึ่งเรื่องเนี้ยมันน่าจะคุยกันได้นะคะ ตกลงกันได้ว่าเฮ้ยแบบนี้เราไม่โอเค หรือว่าอะไรยังไงนะคะ คุยกันในโหมดที่แบบ พยายามที่จะแบบเปิดใจรับฟังกันน่าจะดีที่สุดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราดูกันว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ใน episode นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ สี่ดาบ Queen ถือเหรียญ Emperor Empress หนึ่งถ้วย Chariot คือจริงๆความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันยังคง มันยังคงมีความรักอยู่ตรงนั้น คุณทั้งคู่ยังรักกันอยู่ ความสัมพันธ์นี้มันยังดีอยู่ เพียงแต่ว่ามันแค่มีบางอย่างที่เปลี่ยนไป แต่ความรู้สึกมันยังคงมี อยู่นะ <laughs> อยากให้ลองเปิดใจคุยกันค่ะ การนิ่งเฉย การสร้างกำแพงจะสร้างปัญหาให้กับพวกคุณในอนาคตนะคะ อย่างที่ไพ่บอกตั้งแต่ตอนแรกเลยว่ามันอาจจะทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ จริงๆเรื่องนี้ไม่มีมูลอะไรมากมายนะคะ แต่สามารถพัฒนาเป็นเรื่องที่ใหญ่ได้จนถึงเลิกกันเลยก็ ก็ ก็ ก็เป็นไปได้นะใน episode นี้ เพราะว่าโกรธโมโหนะคะ และอยากจะพูดอะไรที่ไม่ดีออกไป แต่แนวโน้มในอนาคตจะมีความรู้สึกว่านี่ไง มันยัง มันยังไปได้อยู่นะคะ คุณทั้งคู่ยังรักกันอยู่ เพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะ จะประคับประคองกันไปได้ มากน้อยแค่ไหน จะปรับตัวเข้าหากันได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่เลือกที่จะแบบว่า สร้างกำแพงขึ้นมานะคะ ไม่รับฟัง มันก็ จะ toxic นะ ความสัมพันธ์นี้ ดู Oracle กันดีกว่านะคะ ว่าใน episode นี้ Oracle มีอะไรอยากที่จะบอกกับทุกๆคนนะคะ Soulmate love yourself first นะคะ This could be the one อ่าฮะ จริงๆ คนคนนี้อย่างที่บอกมันมีความรักอยู่ตรงนั้น และนี่ก็คือ soulmate ของคุณ คุณรับรู้ได้ด้วยหัวใจและความรู้สึก ว่าคนคนนี้คือคนที่คุณต้องการนะคะ อ่าฮะ มัน มันยังดีอยู่ ในความสัมพันธ์นี้มันยังดีอยู่ค่ะ เพียงแต่บางครั้งบางที มันแค่ไม่ได้เป็นอย่างที่เราชอบหรือว่าไม่ได้ถูกใจเราเท่าไหร่ ก็อยากที่จะค่อยๆแบบให้มันค่อยๆปรับไปนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะคะ No recovery แล้วก็ trust มันควรที่จะเชื่อใจกัน ถูกไหม ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เราลองเก็บแล้วก็ลองทบทวนดู ลองคุยกันดูค่ะ เพราะว่าการที่เรานอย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 ไปเรื่อยๆ มันอาจจะไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น ซ้ำคือทำให้แย่ลง มันจะกลายเป็นเหมือนแบบสนิมในใจอะคุณ ค่อยๆกัดกินไปจนวันนึงคือมันผุมันพังมันขาดนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรที่คุยได้คุย เรื่องอะไรที่ปรับได้ปรับนะคะ เชื่อใจกันและกัน แล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยอ่ายังดำเนินไปได้อยู่ เขายุ่งแค่ในช่วงนี้ เขาคลั่งอะไรบางอย่างแค่ในช่วงนี้ เท่านั้นแหละ เขาไม่ได้ทำมันไปตลอดแหละ แต่ว่าเขาก็แค่อยากที่จะให้คุณเข้าใจเขาด้วยเช่นกันว่า อ่า ตอนนี้มีบางอย่างเกิดขึ้นกับในชีวิตของเขานะ อะไรอย่างนี้ ทีนี้เดี๋ยวดูของคนโสดกันบ้างนะคะ ว่า episode นี้ของคุณคนโสดนะคะ เป็นยังไงบ้าง Main Energy ที่ออกมานะคะ เป็นไพ่สิบเหรียญ ตามมาด้วยนี่ค่ะ สองเหรียญ Tower นะคะ Emperor หกไม้เท้า ห้าเหรียญ Death เด็กถือดาบ อัศวินถือดาบค่ะ ใน episode นี้มีเกณฑ์ที่ว่าคุณคนโสด คุณเองจะมีคนเข้ามานะ แล้วก็เป็นอะไรที่ถูกตาต้องใจคุณด้วยนะคะ ด้วย ลุคของเขานะคะ ด้วย attitude ของเขาต่างๆ คุณเองค่อนข้างชอบและถูกใจพอสมควร แต่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ฉาบฉวย ผ่านมาแล้วผ่านไป เขาดูน่าหลงไหลมากและมีเสน่ห์มาก แต่ซิอยากจะบอกว่าให้คุณใจเย็นๆนะคะ อย่ารีบนะ อย่ารีบ ไม่งั้นเจ็บใจแน่นอน เพราะว่าเป็นการคุยแบบเหมือนเมื่อกี้ที่บอกคือฉาบฉวย เข้ามาคุยแรกๆดีจริง แต่สักพักก็จะเริ่มห่างเริ่มหายกันไปนะคะ ถ้าคุณอยากได้ความสัมพันธ์แบบขำๆไปได้ แต่ถ้าสมมุติว่าอยากได้ serious relationship คิดว่าชะลอความรู้สึกดึงดึงความรู้สึกเอาไว้หน่อยดีกว่านะคะ ไม่งั้นมันจะเจ็บเอานะ เพราะว่าคนที่เข้ามาในที่นี้คือเขาเป็นคนที่มีเจ้าของ เขาไม่สามารถลงมาเล่น กับในความสัมพันธ์นี้แบบเต็มตัวได้ คือเขาไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนหรือความจริงจังกับคุณได้ค่ะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากๆเลยที่มันจะไม่ได้ไปต่อ หรือมันจะไม่ได้พัฒนาไปในรูปแบบที่จริงจังเท่าไหร่นะคะ Oracle ที่ออกมาคือบอกว่า separation แล้วก็ choose a new direction separation คือมันมีการแยกจากกันแน่นอนนะคะ มันมีการที่จะต้องแยกกันไป เขาต้องไปทำหน้าที่ของเขาไปใช้ชีวิตของเขานะคะ แล้วเราเองอาจจะต้องเลือกทางเดินใหม่ให้กับตัวเอง อือหือ แบบนั้นนะคะ เอาละค่ะ สำหรับของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ